สำหรับคลาสของเรานะครับ ซึ่งเปิดเพียงปีละหนึ่งครั้งนะครับ ก็ใครที่ยังติดตามกันอยู่และรอคอยสำหรับคลาสนี้ก็มาแล้วครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครสนใจราคา เดิมของปีนี้ภายในเดือนตุลาเท่านั้นนะครับ ส่วนแคมเปญอื่นๆในช่วงปีนี้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ของเราเลย เรื่องเดิม เรื่องเดิม sideway down ต้าน สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ต้าน day ครับ เป้า หนึ่ง สองพันหกร้อย ครับ เป้า สอง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ เป้า สาม สองพันห้าร้อย ครับ ถามว่าถ้าเกิดผมจะเวทน้ำหนัก ผมจะเวทน้ำหนักยังไง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครเล่นไม้ใหญ่ แบ่งขาย อยากขวดไกลๆ เอาตามนี้ ทยอยขายตามนี้ ภาพเดย์ครับ ค่าเงินบาทหลุดไหมคะ ผมมองว่าเงินบาทมัน ผมมองเงินบาทจะ sideway นะ ผมลุ้นเงินบาท sideway กับ สามสิบห้ามากกว่า คือภาพใหญ่อะ ภาพใหญ่อะ ภาพระดับเดือนอะ ถ้าระดับเดือนอะ บาทอะ ผมมองว่าลง แต่ถามว่าลงตอนไหน ผมไปมองลุ้น ถ้าเกิดว่าบาทจะแข็งลงมาจริงๆอะ ผมไปมอง คิว สอง คิว สาม มากกว่า คิว หนึ่ง ล่ะ คิว หนึ่ง ผมมองเป็น sideway อะ sideway ในกรอบ สามสิบห้า ถึง สามสิบสี่ โดยประมาณ แต่ตอนนี้ สามสิบสาม แล้วใช่ไหม เออ ผมก็ว่ามันบ้าๆบอๆอยู่ แต่คือถามว่าถ้ามันจะลงมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะเดือนมันลง แต่ผมว่ามันจะเร็วเกินไปอะสิ เออ ผมมองว่ามันจะเร็วเกินไปที่มันจะลงเลยอะ มันควรจะสร้างฟอร์มสร้าง pattern ก่อนไหมล่ะ คือจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงตลอดเวลาไม่ได้ ตั้งแต่ ตั้งแต่ July อะ July มาจนตอนเนี้ย บาทยังไม่พักเลย ลูดลงไป สามสิบสอง สามสิบสอง เสร็จลูดกลับขึ้นมา สามสิบห้า จนตอนนี้ทิ้งลงมาอีกแล้ว แล้วทำท่าจะไหลต่ออีก ผมว่า ด้วย ด้วย ด้วยพฤติกรรมแล้วนะครับ การเหวี่ยงแบบเนี้ย ผมมองว่ามันเหวี่ยงมากเกินไป นะครับมันเหวี่ยงมากเกินไปมันเหวี่ยงเหวี่ยงเกินควรจะเป็นอ่ะ ตลาดโดยปกติมันจะต้องมีช่วงวิ่งมีช่วงพัก นะครับเพราะฉะนั้นมันวิ่งมาตั้งแต่จุลายแล้วเนี่ยจนตอนนี้ยังไม่พักเลยผมมองว่า มันตกสิ้นปีด้วยอะไรด้วยเนี่ย แล้วด้วยความที่ว่าดอลลาร์เองก็ยังผมก็ยังเก็งนะครับว่าดอลลาร์ก็จะ sideway เหมือนกันพอๆกันประมาณ คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ยน่าจะ sideway ออกไปสามเดือนสี่เดือนประมาณนี้ ผมก็เลยมองว่าปัจจัยก็ก็น่าจะทำให้เงินบาทเนี่ย ไปทาง sideway อืมมีความเป็นไปได้ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะลงต่อนะ อย่าทิ้งภาพเดือนนะผมบอกว่าไตรมาสมัน sideway ก็จริงแต่ว่าภาพเดือนมันลงอ่ะเพราะนั้นเดี๋ยวมันก็ลง สามสิบเอ็ด สามสิบผมก็มองปีหน้าเผลอๆอาจจะได้เห็นสามสิบ ด้วยซ้ำ อืม สามสิบเอ็ดไม่น่าจะพลาด แต่สามสิบจะถึงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนึงแต่น่าจะเป็นช่วงปลายปลายปีน่าจะเป็นช่วง คิว สาม คิว สี่ นู่นแหละครับจะไปลุ้นสามสิบเอ็ดลุ้นวิ่งอีกทีนึงแบบจริงๆอ่ะนะ ช่วงนี้ก็จะ sideway sideway ไปก่อน นะครับก็ภาพ day เหมือนเดิมนะครับอย่างที่คุยไปให้ไปดูภาพสี่ชั่วโมงดีกว่าสำคัญก็คือ กลับตัวไหม กลับตัวไหม ใครรู้ ผมก็ไม่รู้ นะแต่เอาเป็นว่าตอนนี้อยู่ในโซนกลับตัวแล้วครับ นะอันนี้มันเก้าสิบนี่หว่าแป๊บนึงเขียนผิด สองหกเก้าศูนย์ถึงสองเจ็ดสามศูนย์ ต้าน day โซนนะครับใช้คำว่าโซน กลับตัวไหมยังไม่เห็น ยังไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลย ยังไม่เห็นสัญญาณอะไรเลย แต่ก็ต้องบอกว่า ผมลุ้น sideway ตรงนี้ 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 ไอเนี้ยคือกรอบ week ใช่ไหม ไอเนี้ยคือกรอบ day sideway สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงถึง day จะเป็นกรอบนี้ นะครับก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าผมก็มองว่ามันน่าจะ sideway อยู่แถวนี้แหละ ก็แบ่งโซนกันไปนะครับ มีโซนนี้ มีโซนนี้ราคาอาจจะ sideway ยึกยักยึกยักแล้วก็กลับมาเล่นโซนล่างก็ได้ครับ ถ้าแบบวิ่งแบบไม่ค่อยแข็งแรงหน่อยก็สัปดาห์นี้อาจจะเล่นกันแถวนี้ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันหกร้อยแปดสิบ แถวนี้แล้วกัน กรอบที่คิดว่าราคาอาจจะเปลี่ยนกรอบการเคลื่อนไหว อาจจะทำพฤติกรรมการ sideway เหมือน สอง สัปดาห์ที่แล้วก็คืออาจจะ sideway อยู่โซนนี้ สอง สัปดาห์ก็ได้ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ครับ ถึง สองพันหกร้อยแปดสิบ ครับ